สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ข่าวเจาะประเด็น ฝากทุกท่านกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ ความคืบหน้า อาจารย์ปรเมศวร์ชี้ คดีลุงพลหากคิดสู้ ในชั้นอุทธรณ์ฎีกา เป็นไปได้ยากที่จะหลุด อัยการปรเมศวร์อินทรชุมนุม อัยการอาวุโสสำนักงานการสอบสวน สำนักงานอัยการสูงสุด ให้ความเห็นกรณีที่ศาลชั้นต้นพิพากษาจำคุกลุงพลสองข้อหารวม ยี่สิบ ปี ในคดีการเสียชีวิตของน้องชมพู่ว่า คดีน้องชมพู่การที่ศาลตัดสินแบบนี้ แสดงว่าพฤติการต่างๆ ในเหตุการณ์ชัดเจนแล้ว คดีอาจจะไม่จำเป็นที่ต้องมีประจักษ์พยานเสมอไป แต่มีพยานแวดล้อม และโดยเฉพาะนิติวิทยาศาสตร์ที่สามารถอธิบายเหตุการณ์ได้ ซึ่งมีความสมเหตุสมผล เช่นการชันสูตรพลิกศพ ซึ่งคดีน้องชมพู่แพทย์ระบุว่าเสียชีวิตจากการขาดอาหารและน้ำ หากย้อนกลับไปในวันที่เจอศพน้องชมพู่ ลุงพลเป็นคนขึ้นไปเจอศพคนแรก และมีการพูดด้วยว่าน้องชมพู่นั้นน่าจะขาดอาหาร ซึ่งน่าสังเกตว่าลุงพลรู้ได้อย่างไร และพูดออกมาตรงกับการชันสูตรพลิกศพ นอกจากนี้ลุงพลยังมีการพูดพยายามเบี่ยงประเด็นว่าคนร้ายเป็นชายอายุ สามสิบ ปี แบกเป้ หากวิเคราะห์พฤติการของลุงพล เฉพาะช่วงเวลาที่เจอศพก็พบพิรุธแล้ว ประกอบกับผลการตรวจเส้นผมของน้องชมพู่ที่พบในที่เกิดเหตุ และที่พบในรถของลุงพล ตรงกันยิ่งทำให้หลักฐานมัดตัวลุงพลแน่น นอกจากนี้อาจารย์ปรเมศวร์ ยังบอกอีกว่าหลังจากศาลมีคำพิพากษาลงมาแล้ว ต้องชื่นชมสื่อมวลชนที่นำเสนอข่าวไล่เรียงไทม์ไลน์เหตุการณ์ต่างๆ นำมาเทียบเคียงกับคำพิพากษา ยิ่งทำให้เห็นชัดว่าใครคือคนร้าย ส่วนแรงจูงใจสื่อก็มีการไปสัมภาษณ์ตำรวจชุดคลี่คลายคดี และนำเสนอแล้วว่ามาจากน้ำผึ้งหยดเดียว และเป็นการควบคุมอารมณ์ตนเองไม่อยู่ ทำให้เหตุการณ์บานปลาย ซึ่งอาจารย์ปรเมศวร์มองว่าคดีนี้เจ้าหน้าที่ทำงานกันอย่างละเอียด รอบคอบ และองค์ประกอบชัดเจนครบทุกมิติแล้ว ลุงพลรอดยาก หากลุงพลจะสู้ก็มีสิทธิ์ทำได้ แต่โอกาสต่อสู้จนหลุดในชั้นอุทธรณ์หรือชั้นฎีกา อาจารย์ปรเมศวร์มองว่าเป็นไปได้ยาก เพราะจากการอ่านคำพิพากษาใช้เวลาค่อนข้างนาน เชื่อว่าคำพิพากษาฉบับเต็มมีความละเอียดรอบคอบครบทุกมิติแล้ว และเป็นคดีที่สังคมให้ความสนใจมาก และหากจะสู้จนถึงขั้นหลุดในชั้นอุทธรณ์หรือชั้นฎีกา ต้องยื่นพยานหลักฐานหักล้างให้กับศาลตั้งแต่ศาลชั้นต้น ความคืบหน้า ตำรวจพูดชัด สาเหตุลุงพลลงมือน้องชมพู่อาจจะเกิดจากน้ำผึ้งหยดเดียว ล่าสุดในรายการโหนกระแสได้หยิบยกประเด็นของลุงพลขึ้นมาพูดถึง โดยช่วงหนึ่งพิธีกรหนุ่มกรรชัยได้ถามตำรวจว่า ในมุมมองของตำรวจมองว่าจุดเริ่มต้นของเรื่องนี้มาจากไหน ทำไมต้องพาน้องขึ้นไปข้างบน ตำรวจสรุปสำนวนยังไง ซึ่งตำรวจก็ตอบว่าเรื่องนี้อาจจะเป็นน้ำผึ้งหยดเดียวก็ว่าได้ เริ่มต้นคือนายชัยพลมีนัดไปส่งพระที่ต่างอำเภอและมีเจตนาดีมารับน้องเพราะอยากจะไปเที่ยวด้วยกัน แต่เกิดเหตุไม่คาดฝัน อาจจะเกิดจากการที่น้องงอแง และลุงพลนั้นใจร้อน คุมสติตัวเองไม่ไหว จึงพาน้องไปทิ้งไว้ในป่า พอกลับมาจากการส่งพระก็เห็นคนตามหาน้องกันทั่ว สิ่งที่นายชัยพลถามทุกคนคือ ทำไมแม่น้องชมพู่ต้องทำให้เป็นเรื่องใหญ่ด้วยทำไมต้องเรียกคนมาช่วยหาเยอะแยะ จากนั้นนายชัยพลก็หายไปราวสองชั่วโมง ประมาณบ่ายสองถึงสี่โมงเย็น ส่วนคนอื่นที่ตามหาเด็กก็มักจะไปกันเป็นกลุ่ม ป้องกันการหลงป่า กระทั่งมีพยานเห็นว่านายชัยพลเดินลงจากป่าตอนสี่โมงเย็นมาคนเดียว มันก็ไม่สมเหตุสมผลว่าทำไมหายไปคนเดียวสองชั่วโมง ซึ่งทางตำรวจเชื่อว่าในช่วงที่หายไปนั้น ลุงพลได้พาร่างน้องชมพู่ไปทิ้งไว้บนเขา โดยที่น้องชมพู่มีชีวิตอยู่ ถ้าหากพากลับมาหาแม่ เรื่องก็จบ แต่เขาไม่อยากให้ใครรู้ว่าเขาทำผิดไปแล้ว ความคืบหน้าล่าสุด งานเข้าลุงพล ทนายเดชาเผยข่าวลับ ผู้การแต้มจ่อร้องสรรพากรสอบรายได้ หลัง เอฟ ซี ปากแจ๋ว ทนายเดชากิติวิทยานันท์ได้ออกมาไลฟ์สดถึงประเด็นที่ลุงพลและ เอฟ ซี ออกมาวิพากษ์วิจารณ์ตำรวจและอัยการ ผ่านทางเพจ เฟซบุ๊ก ทนายคลายทุกข์ ระบุตอนหนึ่งว่า ตอนนี้สถานการณ์ลุงพลค่อนข้างลำบาก ถ้ามีการวิพากษ์วิจารณ์ศาลหรือปล่อยให้ยูทูบเบอร์ด่าชาวบ้าน ได้ข่าวในทางลับอาจจะมีการไปยื่นถอนประกันที่ศาลจังหวัดมุกดาหาร ถ้าไปด่าทอพลตำรวจโทเรวัต กลิ่นเกษร พลตำรวจตรีวิชัยสังประภัยหรือผู้การแต้ม และอาจารย์ปรเมศวร์อินทรชุมนุม อาจจะโดนถอนประกันได้ อีกเรื่องคือการวิพากษ์วิจารณ์คำตัดสินของศาล ให้ลุงพลระวังปิดวาจา ปิดช่อง YouTube ไว้ ระวังจะโดนถอนประกัน การที่ศาลตัดสินว่ามีความผิด แต่กลับบอกว่าตัวเองไม่มีความผิด เครือข่ายลุงพลยังมีการวิพากษ์วิจารณ์ศาลอยู่ ได้ข่าวมาว่าเขากำลังรวบรวมหลักฐานกันอยู่ ผมได้ข่าวในทางลับมาจากผู้การแต้มและจากรายการโหนกระแส ได้ข่าวจะมีการไปร้องสรรพากร ตรวจสอบรายได้ของลุงพลกับป้าแตนมีรายได้เดือนละหลายแสนบาท มีการเสียภาษีถูกต้องหรือไม่ รายได้ต่างๆที่เกิดจากการรับบริจาคนางรำพญานาค เครือข่าย YouTube ต่างๆ เขาน่ะทำมาหากินอะไรกัน ทั้งนี้ทนายเดชากล่าวอีกว่า ยังเหลืออีกสองช่องที่ยังไม่ปิด และยังมีการวิจารณ์คำตัดสินของศาลอยู่ แต่ก็มีความเสี่ยงต่อลุงพล ซึ่งเป็นจำเลยที่หนึ่ง ทุกคดีถ้าศาลตัดสินว่าท่านมีความผิด ก็ต้องเคารพคำตัดสินของศาล เพราะอาจจะถูกถอนประกันได้ ความคืบหน้า หนุ่มกรรชัยขอพูดตรงๆ สาเหตุที่ไม่เชิญลุงพลมาออกโหนกระแส จากกรณีข่าวดัง มหากาพย์คดีน้องชมพู่ เด็กสาววัยสามขวบที่หายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย ก่อนจะพบนอนเสียชีวิตบนภูเหล็กไฟ เขตอุทยานแห่งชาติภูผายน ห่างจากบ้านราวสองกิโลเมตร นอกจากนี้บริเวณที่เกิดเหตุ พบกางเกงผู้เสียชีวิต ถูกถอดไว้ข้างกองหิน พร้อมด้วยมีรองเท้าหล่นอยู่ระหว่างทางเดิน ทำให้กลายเป็นคดีดังทันทีและมีการสืบสวนไขคดียาวนานร่วม สามปีแปดเดือน จนล่าสุดสามารถตามจับคนร้ายในคดีนี้ได้แล้ว และหนึ่งในรายการที่ติดตามคดีนี้อย่างต่อเนื่องก็คือ โหนกระแส ซึ่งมีการเชิญแขกรับเชิญที่เกี่ยวข้องเกี่ยวกับคดีดังกล่าวนั้นมาออกรายการมากมาย แต่ก็มีข้อสงสัยว่าทำไมไม่เชิญฝั่งลุงพลมาออกรายการ งานนี้หนุ่มกรรชัยได้ตอบชัดๆว่า ตนนั้นเป็นพยานในคดีนี้ด้วย กลัวจะไม่เหมาะสมหากเชิญมาร่วมรายการ